THINKต่างการเมืองสำหรับตอนในวันนี้เราจะไปพูดถึงนโยบายและก็บุคคลคนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าทั่วโลกนั้นจับตามองเขามาโดยตลอดนั่นก็คือ Mister President โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ของสหรัฐอเมริกานะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าหลังจากที่ได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปแล้วเนี่ยท่าทีของชาวอเมริกันกันเองเขาคล้อยตามนโยบายที่ทรัมป์เขาบอกนะครับว่าจะ bring America great again หรือว่าจะทำให้อเมริกานั้นยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในทางปฏิบัติได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ทรัมป์เนี่ยแหละฉลาดมาก ไม่งั้นเขาจะชนะเลือกตั้งเลย
อืม
ผมถึงบอกร้อยวันแรกนี่เขาต้องแอคท่าไปเรื่อยเพราะเขากะที่จะได้ใจคนประเภทหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนที่อาจจะสนใจประเด็นส่วนตัว
อืม ค่ะ
มากกว่าภาพรวมอเมริกา คนชนชั้นล่างลงมาที่เป็นชนชั้นแรงงาน ทรัมป์คนคนผิวขาวที่ถูกทอดทิ้งตามชนบทมานาน
อืม
ทรัมป์สนใจคนบางกลุ่ม เพื่อจะได้รวมคะแนนเสียงและพอจะชนะ ทรัมป์จะชนะสมัยสองหรือเปล่าอยู่ที่การประพฤติตัวสมัยหนึ่ง ผมยังไม่แน่ใจต้องดูต่อไป
ค่ะ
ดีสำหรับอเมริกาไหมในระยะยาวผมไม่แน่ใจว่าดีมันดีสำหรับโลกไหมผมไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าทรัมป์ไม่โง่
อืม
มาทรัมป์พยายามชนะครับ
ค่ะ
ติดตามรายการ Think ต่างการเมืองทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทาง Bright ที วี ช่อง ยี่สิบ และชมเทปรายการทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง Bright ที วี